ครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาลองหัวใน ไอ ดี สองจุดห้า นะครับทุกคน ซึ่งอะไรมันก็ไม่ได้ สองจุดห้า นะผมก็ไปล่าในไลฟ์ TikTok มาทุกคนจน สามจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็ทุกนี้เป็นค่าหัวที่น้อยอยู่นะทุกคนเออยิ่งค่าหัวน้อยยิ่งหาคนสู้ได้เร็วมากขึ้นนะครับผมนะเพราะคนไม่ค่อยกล้าเข้าหัวสูงอ่ะเห็นพอสกายนั้นไหมหาคนไล่ฆ่าอยู่โดนผมนะครับ ซึ่ง ผมก็เล่นเป็น control นะครับผมมันเป็นหนึ่งในผลที่ผมก็ชอบนะครับ ไอ ดี นี้โอเคนั่นแหละครับ stat ของแต่งนะครับ stat ของผมก็เช่นเคยครับสายผลนะทุกคนส่วนของแต่งของเราเนี่ยก็ อืมของแต่ง ไอ ดี นี่มีไม่ค่อยเยอะครับเอาเป็นนี่กันที่คาดนะครับผมนะครับเพราะที่เหลือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนะบวกสายผลนอกจากทุกคนจะเล่นเป็นผ้าคลุมนี้ก็ได้นะ
Okay.
แต่ว่าเอาเป็นนี้ดีกว่าเพราะมันบวกความเร็วนะครับนี่เห็นปะ ผม movement แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับอืมเอาไปจูโอเคเราไปเริ่มล่าดีกว่าแต่นานๆทีนะครับจะได้แตะค่าหัวน้อยๆอย่างนี้ แบบมี buff น้อยๆอ่ะซึ่ง buff น้อยๆเนี่ยผมก็ อาจจะมีโอกาสตายสูงอยู่นิดหน่อยนะครับ ฮะระดับโอเปะขนาดนี้ มันไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย ฟึบ ซึ่งผลก็โหดนะครับ โจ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  ฟึบ อุ้ยตัดต้นไม้เลย มาเคนแตกนะ จิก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 เรียบร้อย โอ้ทันจิโร่ เห็นไหมครับ ตึบตึบตึบ ปิว จิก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  อุ้ยแปลงร่างเป็นผลแพนโกรธแล้วมั้งเนี่ย ซึ่งผมว่าแนะนำนะทุกคนใครที่แบบเพิ่งหัดล่าค่าหัวเนี่ยก็เอาเป็นผล control ผมก็ได้นะครับผลมันโหดจริงนะไอ้ผลเนี่ยไอ้ผลโอเปโอเปเนี่ย เปิดเผาเลย เห็นปะตัวเราจะบางนะครับ นี่แหละข้อเสียแบบคนที่ไอดีค่าหัวน้อยๆหนีปะเนี่ย หนีนะครับแมงป๊อตนะทุกคน ซึ่งเหมือนในดีนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านนะครับใช่ซื้อมาจากร้าน ซึ่งผมก็เลือกเป็นเผ่าคูณนะทุกคนมันเป็นเผ่าที่ตอนสู้ วี สาม เนี่ยถือว่าดีอยู่ ไป อุ้ยคนนี้น่าจะ สิบ เอ็ม หรือเปล่า maybe ฟึบ เหมือนเหมือนเหมือนสเมิร์ฟอะ ไปฆ่าหัวน้อยเลยครับเล่นโคตรเก่งฮึดอู้ อู้มาต่อได้หน่อยนะเจ๋ง โอเคนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ hop เซิร์ฟมาแล้วว่าเซิร์ฟกรีมันไม่มีคนนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้ มี ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ไว้โดน ซึ่ง buff ค่าหัวถือว่าตันเลยนะพอ ยี่สิบ เอ็ม เนี่ย นะเพื่อนสู้ว่ะ ผมอาจจะมีโอกาสตายอยู่นะครับเพราะเราเจอทั้งคิซึเนะเลยนะคิซึเนะเผ่ามังกรด้วย กูเจอเซิร์ฟ ping อีก โอ้ตายแล้วเซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping บวก buff อ่อนอีก โหดมากเลยเพื่อน ถ้าเซิร์ฟมันไม่ ping นะ มันจะกากมากเลยเว้ย เผลอพลาดนะครับ เผลอกลาง room นะครับตะกี้ ดูดิ เซิร์ฟมันยังหน่วงอ่ะ เชี่ย เขียนสิงคโปร์เจออะไร เจอเซิร์ฟคองโก ไป ไปดู มึงเปิด วี สี่ สาม เอ็ม นะเพื่อน สาม เอ็ม นะเพื่อน เปิด วี สี่ เลยอ่ะ หืม จะแพ้ สาม เอ็ม นั่นแหละครับ สเมิร์ฟ สเมิร์ฟแบบ god อุ้ยระวัง เชี่ยหนีไปชาร์จเนี่ยแม่งเหลี่ยมจัด อุ้ยโดนพอดีแล้ว ตายละ อู้ เกือบโดนชาร์จตายนะไม่แรงจริง ไอ้นี่ไม่ควรโดนเนื้อมากกว่า control เนี่ย control มันยังเล่นต้องใช้ skill หน่อย ไอ้นี่แม่งไม่ต้องใช้อะแม่งหนีหนีตีอะ มีสามที่หนึ่ง เอ็ม แฮกเกอร์ โอ้ my god ร้องกูปอเลย โหดมากเพื่อน
One hour later.
อู้ในที่สุดนะครับ top เซิร์ฟ จะมาเจอเซิร์ฟที่ สิบหก เอ็ม นะครับทุกคน อ่ามี ยี่สิบหก สิบเอ็ด สามจุดเก้า ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่เจ๋งอยู่นะ โดนทำอาหารดิ เล่นทีมคุกอะ เฮ้ย ยุ่งจริงๆหึ อะไรวะ อยู่ที่ตัวมัน warp เฉยเลยเนี่ย วันนี้ที่เพื่อน เฮ้ย ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว เปิด วี สี่ มันเดินได้อย่างนี้เนี่ย วาย มีโปรหนึ่งคนเว้ย ตัวไหนเอ๋เช็คหน่อยเด้ โอ้ยี่สิบหก เอ็ม ด้วย ไม่รู้ว่าโปรหรือมัน lag นะครับ เพราะมันเปิด วี สี่ มันเดินได้เลยนะเว้ย เปิด วี สี่ ต่อเลย อือหือ ซึ่งโอเปะผมยังไม่ได้ทำปลดล็อก skill นะแบบ ย้าย room ได้อะขอแค่มี skill นั้นทุกอย่างก็ชิวอะ ฮะเคนแตกได้ไง สวย ฮะ ใส่เอฟเฟกต์คิสเนียแม่งบังตาตะกี้ จึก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  หลังไม้หนึ่ง โลนะโลหนึ่งคนนะครับ โฮ้ย โดนมอนได้ไงวะโอ้เฮลนะ อุ้ยโดนสวย อืมโอเคเกือบโดนลัด มันนี่ดิ ลัดใครฮะแต่แก อะไรว่าแปลงร่างอีกคนนึงอะ แปลงร่างเข้ามาในรูมดูวะ ไม่กล้าเล่นนะครับไม่ได้เสกเจ้าแทนแล้วแต่ว่าดู นี่ยี่สิบหก เอ็ม เนี่ย ทำไม skill issue ใช่ไหมเพื่อน ถ้าผมมีคาบูชานะเดี๋ยวกดแม่งลงน้ำอะ แม่งหนีก็ไม่ได้อะ ฟึบ ตึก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  ฮึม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  ฟิบ เรียบร้อยสวยได้หนึ่งคิวนะครับ มึงกล้าเปล่ามานี่เดี๋ยว นั่นจะได้เผาแล้วให้เดามาเดี๋ยว อืมซึ่งผมจะเล่นอยู่ในรูมนะครับทุกคนเพราะว่ามันข้ามหัวเยอะนะครับประมาทไปนะ ยิ่งข้ามหัวเยอะมันยิ่งมีบัฟเยอะ แต่มันอาจจะกลัวผมนะครับหรือไม่ไม่กล้านะครับ อู้กลัวจัดกลัวจัด โรสามเอ็มตบอะเพื่อนเอาดี ฮะไม่ไม่กล้าเข้าเลยถ้าเกิดผมทำรูมย้ายได้อะแม่งจะสู้ง่ายขึ้นมากเลยเว้ย ยังไม่ได้ทำเลย แม่งป๊อตจัดไม่เคยเห็นใครป๊อตขนาดนี้มาก่อนเลยวะ อ่านี่เผากูหมดแล้วเนี่ย ดูดูพอหมดแล้วมันยังไม่กล้า มันต้องกาขนาดไหนวะเพื่อน เออ เนี่ยแค่เนี้ย Little Ball มันเล่นแค่เนี้ย มันยากเหรอวะ ค่าหัวในยี่สิบ เอ็ม เล่นอย่างนี้มันเจอดีหลักมันแม่งตายหาแล้ว ต่อให้ skill V ไม่มีด้วย นะครับแล้วมันก็ไปเริ่มตีมอนแล้วก็หนีเหมือนเดิมนะครับ เฉย โอ้โหเฮียมึงเล่นยิ้มยี่หก เอ็ม ได้ไงเนี่ยโอ้
ดูปากผมนะครับ
พอเลย แล้วผมพวกเข้าหัวน้อยๆก็สู้เข้าหัวเยอะยากนะครับเพราะอาจจะเจอไอ้พวกที่มันเล่นของงานนะโดน แม่งแบบชีวิตนี้มึงมีดีแค่แปลงร่างมันก็เปิด วี สี่ อ่ะ มาดิดิ โป๊ะตัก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 จับจับ ถ้าเกิดเล่น combo อย่างนี้ก็ได้อยู่นะเห็นปะ combo ต่อกันได้เรื่อยๆนะเพื่อน มันตัวป๊อตเลยอ่ะดูดิ <laughs> ตัวก็แหลกโอ้โหดี ดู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  ฮ่าฮ่าโดน skill จับไม่โดน มันน่าจะทำมา skill ให้ F และ skill X ต่อได้นะมันจะโกงโคตรๆเลย กลาง room ไม่โดนเฉย อะไรเพื่อน กูว่าเล่นนอก room ได้นะเว้ย จับไม่โดนได้ไงวะ มา อู้ it's time เฮ้ยเนี่ยตัวมันแหลกอะเฮียกูว่า แวบโหลดอะไรมาปะเนี่ยดูดูตัวแหลกจัดตัวแหลกจัด ตัวไหลอะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ไป มันตัวแหลกยังวะเพื่อนเอาไม่งออกเกมไปเลย นี่ออกเกมยังไหว โอเค เอาแล้วผมซึ่งก็นั่นแหละครับวันนี้ก็ที่จะเป็น แล้วก็หัวด้วย ไอ ดี สองจุดห้า นะครับถือว่าเจ๋งอยู่นะทุกคน ถ้าทุกคนแบบเล่นนะแบบเทคดีๆนิดนึงนะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่แบบค่าหัวน้อยๆอยากลองล่าเนี่ยผมก็นำไปผล control นะครับผมหรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่มีผลนะครับแล้วอยากเล่นเป็นสายดาบก็มีแค่ผลเดียวนะครับ ผลนี้เลยเนี่ยผล portal ผลเจ้าพ่อทุกสถาบันนะเพราะว่า มี skill ล่องหนแล้วก็ skill ต่อ combo ต่อเนื่องเขานี่จะดีนะครับ แต่โอเปะก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดทุกคนทำ room ย้ายได้อะอันนั้นจะสู้คนง่ายมากเลยเว้ย
Okay.
ส่วนของ skill V ถ้าเกิดทำ room ตื่นเนี่ยแล้วแต่คนนะครับอยากมี cutscene เท่ๆแต่ damage เบาก็เอามาใช้ได้ โอเคเอาละครับก็นะครับผมไม่น่าอะไรมากนะสำหรับล่าค่าหัวได้ดี สองจุดห้า นะครับซึ่ง ผมก็น่าจะเอาดีนี้ล่าเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้น สามสิบ เอ็ม ทุกคนมาดูกันต้องแบบใช้กี่คลิปนึงจะขึ้น นะครับ โอเคเอาละก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย